ขณะนี้คือวาระสุดท้ายของชีวิต ในธรรมนิพนธ์เรื่องสายเลือดธรรมะที่สำคัญยิ่งเพียงหนึ่งเดียวแห่งการเกิดตาย พระนิชิเรนไดชุนินเขียนว่า สำหรับผู้ที่ปลุกเร้าความศรัทธาและสวดนัมเมียวโฮเร็งเงเคียวด้วยการตรึกตรองอย่างลึกซึ้งว่า ขณะนี้คือวาระสุดท้ายของชีวิต พระสูตรสัทธรรมปุณฑริกสูตรประกาศว่า เมื่อชีวิตของพวกเขาสิ้นสุดลง พระพุทธะ 1,000 องค์จะทรงยื่นพระหัตถ์มารับ ทำให้พวกเขาหลุดพ้นจากความกลัวทั้งปวง และคุ้มครองมิให้ตกสู่ทุคติ สัทธรรมปุณฑริกสูตรฉบับภาษาไทย บทที่ 28 หน้า 524 ธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาไทยเล่ม 3 หน้า 28 อาจารย์อิเคดะได้อธิบายถึงจิตวิญญาณสูงสุดของความศรัทธาด้วยข้อความธรรมนิพนธ์นี้ ข้อความที่ว่าด้วยการตรึกตรองอย่างลึกซึ้งว่า ขณะนี้คือวาระสุดท้ายของชีวิต ธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาไทยเล่ม 3 หน้า 28 ไม่ได้มีความหมายที่ตื้นเขินว่า เตรียมพร้อมแล้ว หรือตั้งใจไว้แล้ว คำว่าด้วยการตรึกตรองอย่างลึกซึ้ง หมายถึงการตระหนักรู้ และเข้าใจอย่างถี่ถ้วนว่า นี่คือธรรมชาติแท้จริงของชีวิต เราทุกคนคิดว่าชีวิตยังมีเวลาเหลืออีกมาก แต่ไม่มีใครรู้ว่าความตายจะมาเยือนเมื่อใด เราอาจเสียชีวิตกระทันหันก็เป็นได้ นั่นคือความจริงแท้แน่นอนของชีวิต แม้จะมีผู้รับรองว่าเราจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อีก 20 ปี 30 ปี หรือกระทั่ง 50 ปีก็ตาม แต่ในมุมมองของความเป็นนิรันดร์ ช่วงเวลาดังกล่าวก็เป็นเพียงแค่ชั่วขณะเท่านั้น นี่เป็นอีกความหมายหนึ่งของการตระหนักว่า ขณะนี้คือวาระสุดท้ายของชีวิต ธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาไทยเล่ม 3 หน้า 28 คนรู้คิดซึ่งเข้าใจเรื่องนี้ดี จึงอดไม่ได้ที่จะรู้สึกถึงความหมายอันลึกซึ้งของการมีชีวิตอยู่ในเวลานี้ และปฏิบัติศรัทธาพุทธธรรมของพระนิชิเรนไดโชนิน สิ่งต่างๆ เช่น การมีอำนาจ ชื่อเสียง หรือความมั่งคั่งทางโลก ล้วนไม่มีความหมาย ในการสั่งสมบุญวาสนาที่ไม่มีวันสูญสลายไปพร้อมกับความตาย และเพื่ออนาคตตราบนิรันดร์ เราจึงไม่มีทางอื่นนอกจากให้ความสำคัญกับจุดมุ่งหมายที่แท้จริงของชีวิต พลางทุ่มเทตนเองอย่างสุดหัวใจในการปฏิบัติศรัทธา นี่คือจิตวิญญาณสูงสุดของความศรัทธา ถึงกระนั้นก็ไม่ได้หมายความตามตัวอักษรว่า ในฐานะพุทธศาสนิกชน และสมาชิกของสังคมมนุษย์ เราต้องละทิ้ง หรือสละทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ กลับกันขณะที่เพียรพยายามศรัทธาและปฏิบัติอย่างกระตือรือร้น พร้อมกับมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ในการเผยแผ่ธรรมไพศาล ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตจะถูกนำไปใช้ประโยชน์อย่างดี โดยมีธรรมมหัศจรรย์เป็นพื้นฐาน นั่นคือหัวใจสำคัญของความตั้งใจที่จะดำเนินชีวิตด้วยการตระหนักรู้ว่า ขณะนี้คือวาระสุดท้ายของชีวิต หากดำเนินชีวิตแต่ละชั่วขณะด้วยความตั้งใจเช่นนี้ พระพุทธ 1,000 องค์จะยื่นพระหัตถ์มารับ ทำให้พวกเราหลุดพ้นจากความกลัวทั้งปวง และคุ้มครองเรามิให้ตกสู่ทุคติ สัทธรรมปุณฑริกสูตรฉบับภาษาไทย บทที่ 28 หน้า 524 นั่นหมายความว่าเราจะมีสภาพชีวิตที่มีความราบรื่น ปลอดภัย ทุกประการ และไม่ตกสู่อบายภูมิ อันได้แก่ โลกนรก โลกเปรต โลกเดรัจฉาน และโลกอสูร หากพิจารณาผิวเผิน ข้อความที่ว่าเมื่อชีวิตของพวกเขาสิ้นสุดลง พระพุทธะ 1,000 องค์ จะทรงยื่นพระหัตถ์มารับ สัทธรรมปุณฑริกสูตรฉบับภาษาไทย บทที่ 28 หน้า 524 อาจดูเหมือนจะบอกว่าสภาพเช่นนี้จะเกิดขึ้นในขณะที่เสียชีวิต แต่หากพิจารณาให้ลึกซึ้งขึ้น คำว่าสิ้นสุดลง หมายถึง แต่ละชั่วขณะในชีวิตที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในแง่นี้จึงเป็นการอธิบายถึงสภาวะที่เราสามารถประสบได้จริง ขณะที่ยังมีชีวิต วลีที่กล่าวว่า ขณะนี้คือวาระสุดท้ายของชีวิต ปลุกเร้าให้เราใช้ชีวิตทั้งหมดอยู่กับปัจจุบัน ซึ่งหมายถึงการดำเนินชีวิตในแต่ละวันด้วยความตั้งใจจริง และหมายถึงการที่เราพยายามต่อสู้อย่างสุดกำลัง และทุ่มเทพลังทั้งหมด เพื่อทำให้การเผยแผ่ธรรมไพศาลบรรลุผลสำเร็จ และบรรลุพุทธภาวะในชั่วชีวิตนี้ แม้ในยามที่ท่านมีโอกาสแนะนำธรรมแก่ผู้อื่น แต่กลับปล่อยโอกาสให้หลุดลอยไป ก็ไม่อาจรู้ได้ว่าจะมีโอกาสพูดคุยกับคนคนนั้นอย่างละเอียดได้อีกหรือไม่ นอกจากนี้หากมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนอย่างจริงใจ โดยตระหนักรู้ว่านี่เป็นโอกาสเดียวที่จะช่วยให้พวกเขาเปลี่ยนชะตากรรม นั่นก็หมายความว่าท่านได้ดำเนินชีวิตด้วยท่าทีจิตใจที่คิดว่าขณะนี้คือวาระสุดท้ายของชีวิต ไม่ว่าท่านจะสวดมนต์ต่อโงฮนซน ศึกษาพุทธธรรม หรือเขียนข้อความส่งเสริมกำลังใจแก่มิตรสหาย และเพื่อนสมาชิกอยู่ก็ตาม สิ่งสำคัญคือการทุ่มเทตนเองในสิ่งที่กำลังทำอย่างสุดกำลัง และในทุกชั่วขณะ เมื่อไตร่ตรองแล้ว ชีวิตก็เป็นเพียงการสั่งสม แต่ละชั่วขณะในปัจจุบัน หากไม่สามารถทำวันนี้ให้บรรลุเป้าหมาย ท่านย่อมไม่ได้รับผลตอบสนองที่ดีอะไรในวันพรุ่งนี้ ท่านอาจวางแผนระยะยาวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดได้ แต่หากไม่ได้ให้ความสำคัญกับแต่ละชั่วขณะแล้ว แผนเหล่านั้นก็จะเป็นเพียงความฝันลมๆแล้งๆ เหตุในอดีตและผลตอบสนองในอนาคต ล้วนมีพร้อมอยู่ในลักษณะที่เป็นจริงของปรากฏการณ์ทั้งหลาย ในขณะปัจจุบัน และการเปลี่ยนหนึ่งขณะจิตนั้นก็ทำให้เรา ทั้งขจัดบาปกรรมชั่วตั้งแต่อดีตกาลอันยาวนานให้หมดสิ้นไป และยังมั่นใจได้ว่าจะมีบุญวาสนาต่อเนื่องตลอดไปในอนาคตนิรันดร์ ข้อความสำคัญจากธรรมนิพนธ์ของพระนิชิเรนไดโชนินนี้ สอนหลักธรรมเรื่องการเปลี่ยนชะตากรรม ซึ่งกุญแจสำคัญอยู่ที่การก่อตั้งความศรัทธาที่มั่นคง บนพื้นฐานของการเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่า ขณะนี้คือวาระสุดท้ายของชีวิต จากคำบรรยายธรรมนิพนธ์เรื่อง สายเลือดธรรมะที่สำคัญยิ่งเพียงหนึ่งเดียวแห่งการเกิดตาย ฉบับภาษาญี่ปุ่น ตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์เซเคียว เมื่อเดือนเมษายน ปีคริสตศักราช 1977